สวัสดีค่ะ พบกับช่องชอบทำชอบเที่ยว วันนี้เราจะมาทำกับข้าวทานกันนะคะ เมนูวันนี้ก็คือผัดขิงไก่ค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมาก แต่เดี๋ยวพี่ต๋อมลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พี่ต๋อมชอบทานขิงมากกว่าเนื้อไก่ ก็เลยต้องเอาขิงลงไปผัดให้สุกเหลืองกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยก็พอ และเอาขิงที่ล้างน้ำสะอาดแล้วลงไปผัดกันได้เลยค่ะ พี่ต๋อมจะผัดขิงให้เหลืองก่อน เพราะจะทำให้ขิงนุ่มและหอมค่ะ ให้ขิงเหลืองประมาณนี้ และพี่ต๋อมจะตักพักไว้เลยค่ะ เราใส่น้ำมันพืชไม่ต้องเยอะ และตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองตามด้วยเนื้อไก่ จะใช้ส่วนอกหรือส่วนสะโพกก็ได้ตามชอบกันเลยนะคะ พอไก่เริ่มสุกบ้างแล้ว คราวนี้เราจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มรสชาติกันนิดหน่อย แล้วตามด้วยเห็ดหูหนูค่ะ คราวนี้เราจะมาเติมซอสหอยนางรมกัน 1 ช้อนนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่กันได้เลยค่ะ พี่ต๋อมใส่แค่ครึ่งหัวพอ เพราะขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ต้นหอมกันอีกค่ะ ตามด้วยขิงที่เราผัดไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ ถ้าใครทำไก่ผัดขิงคือใส่ขิงน้อย ก็สามารถผัดได้เลยโดยไม่ต้องเอาขิงไปผัดก่อนแบบพี่ต๋อม เมนูนี้พี่ต๋อมก็เลยเรียกว่าผัดขิงไก่ค่ะ คราวนี้เราก็ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายอีก 1 ช้อนชาค่ะ และใส่ซอสหอยนางรมและซีอิ๊วขาวอย่างละ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเราผัดส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยพอให้ไม่แห้ง แต่ก็ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะคะ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องผัดนาน เพราะว่าขิงเราผัดมาสุกจนดีแล้ว ถึงขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ต้นหอมและพริกชี้ฟ้าแดงได้เลยค่ะ เราผัดต่อกันอีกแป๊บเดียว ก็เป็นอันเสร็จผัดขิงไก่เรียบร้อยแล้ว หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ